คนเขมรถึงกับไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเมื่อล่าสุดสวนพระราชวังที่อยู่เมืองเสียมเรียบอยู่ดีๆก็ถูกสั่งเปลี่ยนชื่อเป็นสวนสันติภาพเตโชซะอย่างนั้นโอ้ my god ไม่มีชื่ออื่นที่มันดีไปมากกว่านี้แล้วหรอครับเนี่ยก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับรวมถึงพวกเขาก็กำลังเป็นเดือดเป็นร้อนกันแทบจะทั้งประเทศเลยก็ว่าได้คือต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับว่าอยู่ดีๆเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้มีการประกาศแบบด่วนจีราวกับเป็นสายฟ้าเนี่ยผ่ามาที่ประชาชนนะครับเนื่องจากรัฐบาลกัมพูชาต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อสวนพระราชวังหลวงซึ่งสวนนี้นะครับมันจะตั้งอยู่ที่เมืองเสียมเรียบคนละสวนกันกับที่พระราชวังตรงกรุงพนมเปญนะครับอันนี้คือคนละสวนกันจากชื่อเดิมสวนพระราชวังหลวงหลังจากนี้ให้ทุกคนเรียกชื่อสวนนี้ว่าสวนสันติภาพเตโชนะครับ ซึ่งก็คือเปลี่ยนกันแบบดื้อๆแบบนี้เลยมันก็เลยทำให้คนเขมรเนี่ยโอ้โหออกมาแสดงความไม่พอใจกันยกใหญ่ว่าอ้าวเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆถึงได้มาเปลี่ยนชื่อสวนพระราชวังหลวงกลายเป็นชื่อสันติภาพเตโชซะอย่างนั้นมีเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องทำแบบนั้นแล้วทำไมช่วงหลังๆถึงต้องพยายามเปลี่ยนชื่อสถานที่ต่างๆเป็นเตชงเตโชมันชักจะมากเกินไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาถนนหนทางสถานที่ท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งสถานที่ใหม่ๆก็พยายามจะตั้งชื่อให้มันมีแต่คำว่าเตโชซึ่งไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรทำไมรัฐบาลถึงต้องทำแบบนั้น ในความหมายของคำว่าเตโชเนี่ยจริงๆถ้าแปลตรงตัวมันเหมือนกับว่ายศของคนเขมรเขานะครับเพียงแต่ณปัจจุบันนี้คำว่าเตโชเนี่ยมันก็จะเป็นคำที่ทุกคนรู้กันว่าหมายถึงฮุนเซนคนดีคนเดิมของคนเขมรเขานั่นเอง ซึ่งคนเขมรบางคนเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้มีแต่คำว่าเตโชเพราะในความเป็นจริงแล้วของที่เปลี่ยนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับฮุนเซนทำไมอยู่ดีๆฮุนเซนถึงได้พยายามที่จะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างให้มีแต่คำว่าเตโชจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรรวมถึงก่อนนี้ก็เคยเปลี่ยนหนังสือวิชาเรียนประวัติศาสตร์มาแล้วทีหนึ่งคือจากปกติให้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ที่มีความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของวัดอังกอร์ความเป็นมาของกษัตริย์บ้านเมืองแต่ณปัจจุบันนี้ก็ไม่ต้องเรียนแล้วนะครับแต่ให้เปลี่ยนไปเรียนประวัติของฮุนเซนแทนซะอย่างนั้นอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่ประชาชนออกมาสวดกันยับเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ทางฝ่ายบริหารของเมืองเสียมเรียบก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะครับว่าเพราะอะไรทำไมพวกเขาถึงต้องเปลี่ยนชื่อเห็นเขาบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้พวกเขาจะจัดงานสงกรานต์อังกอร์แบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับแล้วก็ตั้งชื่อแล้วนะก็คืออังกอร์สงกรานต์ สอ องพันยี่สิบห้า เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้ชื่อเดิมมันคือโจรธนำขเมยไม่ใช่เหรอครับ แล้วปีที่แล้วก็เห็นบอกว่าจะใช้คำว่าสงกรานต์ on Cambodia ไม่ใช่เหรอ แล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นสงกรานต์อังกอร์ ซึ่งประเด็นมันอยู่ที่ว่าพอมีการประกาศว่างานสงกรานต์อังกอร์เนี่ยจะจัดขึ้นที่สวนพระราชวัง ซึ่งคนเขมรบางคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นสวนที่อยู่หน้าวังตรงกรุงพนมเปญนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่แต่มันคือชื่อเดียวกัน พวกเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นสวนสันติภาพเตโช เพื่อป้องกันความสับสนของคนเขมรรวมถึงชาวต่างชาติด้วย เพราะถ้าบอกว่าจะมีการจัดงานที่สวนพระราชวัง เดี๋ยวจะมีคนบางคนที่เข้าใจผิดแล้วก็ไปคนละที่ ก็เลยจัดการเปลี่ยนชื่อมันซะเลย อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนชื่อในครั้งนี้เขาบอกว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ยังไม่ได้มีการตั้งชื่อนี้อย่างเป็นทางการ แต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนี้อย่างเป็นทางการ แต่ก็ออกจดหมายออกมาบอกให้เป็นชื่อจากทางรัฐบาลเอง ก็งงๆกับประเด็นนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าสวนหน้าพระราชวังหลวงในเมืองเสียมเรียบเนี่ยรัฐบาลสั่งเปลี่ยนชื่อเป็นสวนสันติภาพเตโช พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าจะเปลี่ยนชื่อสวนเก่าเป็นเตโชทำไม ถ้าอยากจะมีสวนของตัวเองก็แทนที่จะสร้างสวนใหม่ไปเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันไม่สนับสนุนชื่อใหม่ที่เป็นเตโชอะไรแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหตุผลฟังไม่ขึ้น ชื่อเหมือนกันแล้วมันยังไง มันคือประวัติศาสตร์ของเมืองเสียมเรียบ คนเสียมเรียบรู้จักชื่อเดิมมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ควรที่จะเก็บชื่อเดิมเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่อยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรมากมาย เดี๋ยวจะโดนจับข้อหาเป็นฝ่ายค้าน รู้แค่ว่าอนาคตสงสัยโรงเรียนโรงพยาบาลถนนหนทาง สะพาน เครื่องบินสนามกีฬา ทุกสิ่งทุกอย่างในกัมพูชาก็คงจะมีแต่ชื่อเตโช ทั้งๆที่ทุกอย่างใช้ภาษีของประชาชนในการสร้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวลาจะทำอะไรทำไมถึงไม่ถามคนเสียมเรียบซะก่อน อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน สวนของเมืองเสียมเรียบมันไม่ใช่สวนของใครคนใดคนหนึ่งนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในเสียมเรียบจริงๆมีผู้เสียสละมากมาย ทำไมเขาเหล่านั้นถึงไม่เคยถูกเอาชื่อมาตั้งเป็นสถานที่เลย เพื่อรำลึกถึงพวกเขา แต่ทำไมถึงเอาชื่อของบุคคลคนหนึ่งมาตั้งชื่อแทน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะเปลี่ยนชื่อทำไมจริงๆคนเขมรแยกแยะชื่อสวนออกอยู่แล้ว ที่นี่มีอีกหนึ่งชื่อก็คือสวนวัง ซึ่งมันคนละชื่อกับสวนที่พนมเปญ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสวนของวังแท้ๆดันเปลี่ยนชื่อเป็นเตโช ทำแบบนี้ต้องการอะไร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อทันที ชื่อแรกมันก็ดีอยู่แล้ว อยากจะรู้เหลือเกินใครเป็นคนคิดเรื่องนี้ขึ้นมา ถือว่าแปลกมากๆ ปกติเขามีแต่ที่จะรักษาชื่อเดิมเอาไว้ เพื่อที่จะรำลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทางประวัติศาสตร์ ถ้าอยากจะมีสวนของตัวเองจริงๆ ก็ควรที่จะสร้างใหม่ ที่เสียมเรียบก็มีที่ดินว่างตั้งเยอะตั้งแยะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าค่อยๆทยอยเปลี่ยนชื่อสถานที่สำคัญไปทีละอย่างแล้ว อนาคตสงสัยวัดอังกอร์ก็คงจะเปลี่ยนเป็นวัดเตโช คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์แบบสร้างสรรค์ไม่ใช่เหรอ ตอนนี้พวกเราก็วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์แล้วทำไมถึงไม่รับฟังคำวิจารณ์กันบ้างเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็ใช้ชื่อเดิมแต่ว่ามีวงเล็บตอนท้ายสิว่าจัดงานที่เมืองเสียมเรียบแค่นี้มันก็รู้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหตุผลอะไรถึงต้องเปลี่ยนชื่อหรือคุณต้องการที่จะปกครองกัมพูชาไปตลอดชีวิต คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโซนนี้มีมานานมากๆทุกคนรู้จักในชื่อเดิมไม่มีเหตุผลที่จะเปลี่ยนถ้าอยากจะมีสวนของตัวเองจริงๆควรที่จะสร้างใหม่คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแนะนำให้เปลี่ยนชื่อประเทศกัมพูชาเป็นประเทศเตโชมันจะได้จบจบคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารู้จักแต่สวนวังแล้วก็จะเรียกชื่อสวนวังตลอดไปคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนแรกคิดว่าชาวเสียมเรียบจะมีสวนแห่งใหม่ซะอีกแต่ดันเอาสวนเก่ามาเปลี่ยนชื่อเนี่ยนะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าวันๆคิดแต่เรื่องไร้สาระทำไมเรื่องปากท้องของประชาชนไม่คิดจะแก้ไขบ้างคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนชื่อสวนชื่อเก่ามันก็ดีอยู่แล้วมันมีมานานมากๆชื่อนี้มันมีผลเสียยังไงทำไมถึงต้องเปลี่ยนสงสารบรรพบุรุษเหลือเกินอุตส่าห์ปกป้องที่ดินเอาไว้ให้ลูกหลานแต่ที่ดินเหล่านั้นกำลังจะตกเป็นของคนคนเดียวอ่าก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปง่ายๆได้ใจความคือทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่พอใจกับเรื่องเรื่องนี้กันทั้งนั้นเลยนะซึ่งก็ถือว่าไม่แปลกนะครับอยู่ดีๆจะไปเป็นชื่อจากสวนพระราชวังมากลายเป็นชื่อตัวเองซะอย่างนั้นเรียกได้ว่าเคลมแบบดื้อๆกันเลยทีเดียวเออนี่ก็รู้ได้เลยนะครับว่าอานิสัยการเคลมแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากใครนะครับมันก็มาจากผู้นำของพวกเขานี่แหละขนาดผู้นำยังเคลมก็ไม่แปลกนะครับที่คนเขมรเวลาเห็นอะไรสวยๆงามๆในไทยเนี่ยก็เลยอยากจะเป็นเจ้าของแล้วก็จัดการเคลมมันซะเลยส่วนอีกเรื่องนึงที่น่าอยากจะพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับงานที่เขาจะจัดงานสงกรานต์อังกอร์สองพันยี่สิบห้าเนี่ยสรุปแล้วจะใช้ชื่อนี้จริงๆใช่ไหมคือจะเอาให้ได้ใช่ไหมกับไอ้คำว่าสงกรานต์เนี่ยขนาดประเทศไทยได้รับการรับรองจากยูเนสโกคนเขมรก็ยังไม่เลิกอีกนะครับแถมมีคนเขมรบางคนดันไปด่ายูเนสโกอีกนะว่าไม่ตรวจสอบให้มันดีว่าใครเป็นต้นตำรับ แม่ที่ไทยได้รับการรับรองจากยูเนสโกบอกยูเนสโกไม่ตรวจสอบให้ดีแต่พอยูเนสโกรับรองเรื่องวัดอังกอร์เนี่ยโอ้โหเห็นดีเห็นงามกันทั้งประเทศก็งงๆกับตรรกะของคนเขมรเขาเหมือนกันนะครับยูเนสโกมันก็หน่วยงานเดียวกันนะ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ